เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม VALORANT VALORANT เออนะครับ ตอนนี้เราก็มาลง rank กันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่มี rank เนาะคนอื่นก็ rank โอ้อะไรนะบอลสองบอลหนึ่ง silver สามนะครับบอลสองกัน ตัวละครที่ผมจะหยิบมาเล่นในวันนี้ก็น่าจะเป็นเจสไหมเจสไหมใครอยากให้ผมเล่นเจสกดไลค์
No.
โอเค เล่นเจสขอบคุณครับ เอาแม่งมีคนไม่เลือกตัว what the fuck หาห้องใหม่ดิ ใครอยากให้ผมเล่นลาซี่กด subscribe ครับ
No.
กดยัง กดยัง กดแล้วขอบคุณครับ <laughs> ลาซี่มาแล้วตอนนี้เราเข้าเกมมาแล้ว เราเป็นฝั่ง Attack อ่า เพื่อนเอาระเบิดละเริ่มแรกมาแล้วก็เล่นเป็นปืนพกก่อนนะฮะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากอะมั้ง ทุกคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้อยู่แล้วนะ ไปทางนี้เลย โชว์โซโล่เลย
Hello, motherfucker.
อุ้ยจ้า
No.
ก็มาดีครับ ก็มาดีบอกเลย เออตามมัน
Nope.
สวย เพื่อนระวังระเบิดแล้วหรือเปล่าต่อเอ้ยโอ้โอ้ยเลือดเหลือสี่สิบห้าวัดต่อเฮ้ย มีคนอยู่ประตู มีคนอยู่ในประตูเพื่อนๆ ลองเปิดมาดิ ก็เอาดิ ก็เอาดิ ลองเปิดมาดิ กล้าเปิดไหมล่ะ เราทำเป็นเราวิ่งอยู่ตรงนี้ ผมจะรอคนคนที่อยู่ในประตูเปิด เคมันเปิดแล้ว สวย เปิดอีกดิ เอาดิ กูรอมึงอยู่เนี่ย เอาเพื่อนมันโยนระเบิดให้กูไม่เอา แกเอาไป มันน่าจะเจ็บนะ เอ้ยเอ้ยโอ้ สกอร์ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เลยนะ จัดว่าแย่มากโอ้ ตาบอด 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 ลูกทีมยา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  ยิงให้เพื่อน ทีมเวิร์กอีสปอร์ตไปดิ ทีมเวิร์กอีสปอร์ตไปดิ แพนแพนแพน โอเคนายนายนาย เอา โอ้ เพื่อนเอ้ย คือ ulti เราต้องเปิดแล้ววะนะ บอกตรง ulti เราต้องเปิดแล้ววะ มาดิเจ็ดเจ็ดอยู่ไหนอุ้ยกลายเป็นโกโก้คัน headshot headshot มีอยู่ในประตูหนึ่งคน ใครมีระเบิดอ่ะ แอบย่อง เราเห็นรถมันเห็นเออรถมันทำให้มันคิดว่ามันไม่มีคนนะมันเล็ง sniper เราอยู่เราต้องปุ๊บไม่มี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 ตอนแอบตอนแอบ เออแอบที่เก็บ เอ เค มาแป๊บหนึ่งไงมันเป็น step ไงอุ้ยจ้ะอุ้ยจ้ะ โอ้ยชิต แม่นซะเหลือเกินนะเพื่อน บีมีคนนะเปล่า ปู แอบแอบแอบมา ปุ๊บโผล่เฮ้ย เพื่อนแม่งเอาเรื่องนะเพื่อนแม่งเอาเรื่องอยู่นะ มันก็ไม่ธรรมดาหรอกนะ คิดว่าอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย มีคนอยู่ใน ประตูเปิดได้แสดงมีคนอยู่ใน เรื่องนี้เราจะไม่ยุ่งนะ เพราะว่ามีคนอยู่ทางขวาแน่เลยมัน มีคนเนียนอะแบบรอจ้ำสแกร์เราอะว่าชัวร์ๆเอา อาเก้าสี่สิบเจ็ด ไม่มีเกราะป้องกัน กว่าจะไป เจอคนอีก อ้าว ตาบอด โอ้ยยิดกูตาบอด เฮ้ยโดนสแกนเหรอ อุ้ยเพื่อนเรา จบแล้วเหลือเหลือดูโอเราแล้วล่ะเพื่อน เฮ้ยพวกเราไม่มีระเบิดอะระเบิดตกนู่นเพื่อน สี่สิบวิ สี่สิบวิเพื่อน
Hello, motherfucker.
เอ้ย อย่าเลือดเหลือเจ็ดพี่ นี้เราจะเล่นเป็น พันทอมแล้วกัน ดูน่าสนใจดีนะเอาแต่เอาระเบิดมาให้ผมอ่ะ ผมบอกเลย ผมไม่เอา เอาไว้
No.
ยัดเยียดยัดเยียด smoke smoke แบบนี้จะเอาไหม smoke แบบนี้ เอาไหมทุกคน มันมาข้างหลังทีนี้เราแบบรู้เรื่องเลยนะ ไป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 เออหน้ามืดมันมันโดนลูกหน้ามืดของเรา โดนทีเป็นลมอะ ทางซ้ายมีแน่ ว่าแล้ว ผมว่าไม่เคยผิด เล่นพันเท่าด้วยตาเดียวเปลี่ยนปืนอีกละ อะไรเพื่อน มันเป็นอะไรเอ้าผมไม่เห็น โอ้ยผมขอโทษผมไม่เห็น เอ้าโดนระเบิดตาย สวย เราก็เล่นปืนเดิมนะ อะไร โอ๊ตต้มไปอีกทีหนึ่งโอ้โหสองลูกอัดเข้าไปไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับบอกเลย โอ้ย โอ้ยปืนดีด ทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปวะ โอเคแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ทางขวาถ้าอยู่ลูกเมื่อกี้คงจะ คงจะ คงจะ ไม่อยากจะคิดสภาพเหมือนกันนะ จะเกิดอะไรขึ้นนะนะโอ้ย ไม่อยากอยู่บีเลยเอาจริง เราแอบหลังดีไหมคือคนไม่ค่อยคิดหรอกนะว่าเราจะแอบอยู่นะมันเป็นจุดที่แบบคนคาดไม่ถึงเว้ยนึกออกไหมคือเราต้องทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกันเลย เราถึงเป็นผู้อยู่รอดใช่ไหม อันนี้อยากจะสอนเลยนะ ผู้คนระเบิดถูกสังหารเอ้ยถูกสังหาร มีคน มีคนนะคน มันเก็บระเบิดยังยังหรอเนาะที่บ้านเนาะ โอเคแต่เป็นตัวอย่างอะไรเนี่ยอุ้ยระเบิดตกอีกแล้วคุณเก็บได้นี่เพื่อน แอมซอรี่ที่หัวใจนะแอมซอรี่ที่หัวใจแมงตัวไหน อะไรตัวนี้ปะใช่ปะถูกปะ ก็ถูกแหละ อุ้ย อ่าเล่นเพื่อเราตายไงเล่นเพื่อเราตายไง sniper ยิงหัวเพื่อนเราไงยอมเหรอถามแค่นี้ถามแค่นี้คือยอมเหรอคือมันให้อะไรเนี่ยมันให้อะไรเนี่ย ยิงเพื่อเราตายตรงไหนตรงนี้นี่ไงถึงเราพาก็ไปอยู่นะกูจะกลัวอยู่มั้งเพื่อนไปหมดแล้ว ปลาดุก ปลาไหลจะเข้ารูไหนจะเข้ารูนี้โอเคไปรูนี้นะ สัญชาตญาณสัญชาตญาณมันบอกแบบนั้นนะ วบวับ teleport โอ้ยมันมากันว่ะ ทุกคน เดี๋ยวรอมา ผมจะปล่อยรถซิ่งผมไปนะ อุ้ย มันก็เยอะเกินเพื่อนบางทีอะ อุ้ยโดนระเบิดตัวเอง บัดซบไปโอ้ย เจ็ด อันติ ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมเห็นอะไรนี่ไหม เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะมันเป็นอะไรที่แบบ amazing amazing Thailand เลย ตอนนี้คือเอาสักกี่ตัวดิ ห้าสิบตัวเลยไหมแบบ อันติทีเดียวคิวห้าสิบตัวไหม ก็ต้องเอาแบบนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวเราย่องอุ้ย มันมาว่ะทุกคนมันมาว่ะคือเด็กมันจะเอาว่ะคือมันอยากมันอยากจะเป็นคน take damage เอ่อไอ ulti ผมไงดูทรงเหมือนมันอยากโดนนะนะ เฮ้ยเอาว่ะเขาจะมา B กันว่ะเอาเรื่องจัดจัดอุ้ย เอ๊ะ ยิงเพื่อน ตาย นี่เลยลบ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  ลบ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  ลบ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 
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
อุ้ย
I just wanna have it, I just gotta have it.
ถอยก่อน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 ลูกทีม
Rumors all around say her body is fantastic.
ถอยก่อนลูกทีม ถอยก่อนลูกทีม
All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch.
เออ
Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education.
เอเหรอ
So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not
Hello, motherfucker.
โซวะอะไรนะโจโซวะ you this you know เอ้า อะไรวะ ผมงงไปหมดแล้วนะ เริ่มงงไปหมดแล้วนะ โอเค รู้เรื่อง โอเค ชนะ อันติพร้อม กายพร้อมใจพร้อม เราทำได้
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
แคมปิ้งไปดิ แบบแคมปิ้งอ่ะ ใครวิ่งผ่านลำกล้อง กูยิง Sorry bro ขอโทษเพื่อนเนี่ยนะ เฮ้ย เหลือคนเดียว โอ้ย อะไรกันวะ match point นี่ยังใช้ปืนกลเบาอยู่เลย สมเพศและเวทนาวะ กูสมเพศ คิดว่าจริงเลยจริงในระดับหนึ่งนะคิดว่าจริงในระดับหนึ่ง โอ้ ช่างช่างมันอะ อืม จี จี